ลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคม 2564 เนี่ย โดยรวมเดือนนี้เป็นเดือนที่มีหลายสิ่งหลายอย่างวิ่งเข้าหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักนะคะ เรื่องความมั่นอกมั่นใจตัวเอง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังงานบางอย่างที่ดาวส่งอิทธิพลให้คุณ และแน่นอนว่าในเดือนนี้โชคลาภจะได้มากหรือน้อย นั่นเป็นเพราะการพูดการเจรจาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังดวงดาวของชาวมังกรในเดือนธันวาคม 2564 กันภายในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงดาวพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ลัคนาก็คือนำเวลาเกิดเนี่ยไปผูกดวงหาลัคนา ถ้าไม่ทราบลองเข้าไปที่ คือไม่ทราบเวลาที่แน่นอนแบบ รู้แต่ว่าเกิดระหว่าง 7:30 น.หรือว่าเกิดระหว่าง 8 โมงกว่าอะไรเงี้ย ลองไปเทียบตารางใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า แต่ก็ต้องทำใจถึงความคลาดเคลื่อนของมันนะคะ ก็ต้องลองสอบทานดาวดูว่า เมื่อเราหาลัคนาในตารางนั้นได้แล้วอ่ะ มันมีจังหวะหรือเวลาหรือว่าเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับเราไหมในการไปลองฟังลัคนานั้นในคลิปเก่าๆเดือนก่อนๆดูนะคะ เข้าไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าเลย แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่อง เข้าไปเทียบตารางได้เลยนะคะ แอดมินพูดช้าไปเร็วไป เข้าไปที่การปรับตั้งค่าตรงรูปฟันเฟือง แล้วคลิกไปตรง speed จะปรับช้าปรับเร็วตามอัธยาศัยเลยนะคะ ชาวมังกรในเดือนนี้ด้านอารมณ์จิตใจหรือว่าตัวตนของคุณค่อนข้างมั่นคง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูง เหตุที่ดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีต่อไปอีกเป็นปีเนี่ย คุณยังคงมีความสุขดียังคงมีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ถาโถมอะไรโหมเข้าใส่ คุณก็แทบจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะทุกข์หนักอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในช่วงของเดือนนี้มันมีวี่แววว่างานจะเข้า งานจะเยอะ งานจะแทบจะไม่มีเวลาว่าง มีวี่แววและมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลและใกล้ปรากฏขึ้นในดวงรวมของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ และการเดินทางทั้งคู่มักนำพาไปหาค่าตอบแทนหรือว่าเงินทองเสมอค่ะ คือได้เงินได้ทองนั่นเอง เริ่มต้นในเรื่องของการงานในเดือนธันวาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการงานจะเข้าสู่ลัคนาราศีมังกร หรือว่าดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ เข้าสู่ลัคนาราศีมังกร นั่นก็หมายถึงเป็นช่วงระยะเวลาที่งานวิ่งเข้ามาหาคุณ การที่งานเข้าภพเรือนแบบนี้จะทรงอิทธิพลทางด้านให้คุณ มีชื่อเสียงที่ดี เป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่รักใคร่ของคนอื่นๆ มีความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน และคุณเองก็อยากทำงานขยันทำงานนะคะ คุณเองก็มองหาความสำเร็จแล้วก็พยายามที่จะทำงานให้มากขึ้น มีเวลาให้กับการทำงานในเดือนธันวาคมนี้แบบ 24 ชั่วโมงเลย ดาวพระศุกร์เนี่ยเขายังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกด้วย ในฐานะของดาวเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าถิ่นที่ เป็นดาวที่ดาวเจ้าถิ่นแบบดาวพระเสาร์ไม่ชอบ เพราะเขาเป็นคู่ขัดแย้งหรือว่าคู่ศัตรูกัน ดังนั้นเรื่องงานที่แอดมินทายว่าดีอ่ะมันจะกึกกึกกักกัก ด้วยความที่พระเสาร์เป็นศัตรูกับพระศุกร์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ ระมัดระวังใจ เพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาว ของเรือนอารมณ์ ดาวของ การ หุนหันพลันแล่นด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนมังกรตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง คือจะคิดซ้ายหรือคิดขวาไปทางขวาหรือไปทางซ้าย ซ้ายถูก หรือจะไปขวาถูกอะไรเงี้ยค่ะ คืออันนี้เป็นการยกตัวอย่าง แต่ว่าจะมีการความคิดเห็นที่ขัดแย้งในตัวเอง พอวันที่ 4 ธันวาคมนะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุและก็เจ้าเรือนลาภะของคุณเนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแน่นอนว่าอะไรที่ทุ่มเททำจะประสบความสำเร็จนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ หน้าที่การงานด้วยนะคะ แล้วก็โชคลาภความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าดาวลาภะเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงว่าโชคลาภความสำเร็จนี่ค่อนข้างมั่นคง ทีนี้ไปกลุ่มร่วมกับใครกลุ่มร่วมกับพระอาทิตย์แล้วก็พระพุธนั่นเอง รวมถึงในตอนนั้นน่ะนะคะ เรื่องโชคลาภความคาดหวังความสำเร็จเกณฑ์ค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่ดี ยิ่งพระอาทิตย์กับพระพุธอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยคู่นี้เป็นคู่วิชาการ คู่ประชาสัมพันธ์ คู่ที่แบบพูดจาฉลาด ดังนั้นแอดมินถึงบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย บอกเลยว่าจะเสียหายหรือว่าจะรุ่งเรืองล้วนอยู่ที่การเจรจาพูดจาการติดต่อประสานงานที่ชาญฉลาดของชาวมังกรเท่านั้นนะคะ จะพูดจาต้องไม่ขาดสติแอดจะรับรองเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าจะเสียหายถ้าคุณมีสติในการพูดนะคะ รอบคอบในการพูด ทีนี้ มันจะมีพระจันทร์ไปอยู่ตรงจุดของเรือน ลัคนาราศีพิจิกตรงนั้นในวันนั้นพอดีช่วงระยะเวลาของวันที่ 4 ธันวาคมก็ต้องระมัดระวังการเข้าใกล้เพศตรงข้าม เพราะมันอาจจะมีเรื่องของ ความอะไรดีความไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง หรือว่ามีเรื่องมีปัญหาเข้ามามีการฟ้องร้องกัน ก็คือมีเพศตรงข้ามเข้ามาทำให้วุ่นวายนะคะ ก็พระจันทร์ในตำแหน่งนี้มันเป็นนิจไง แอดมินก็เลยต้องบอกให้ระมัดระวังเพศตรงข้าม ในวันเดียวกันนะคะ ดาวพุธเนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนวินาศ กลุ่มร่วมกับ พระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะ ซึ่งจะย้ายตามไปในวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ คือดาวพุธที่เข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยมันบอกเลยว่าตอนนี้การพูดจาการเจรจาหรือว่าการติดต่อสัมพันธ์ต่างๆอะไรเนี่ยต้องระมัดระวัง แล้วยังต้องระมัดระวัง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงความสำเร็จอะไรต่างๆของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับการติดต่อสื่อสารตรงนี้เลย แต่ด้วยดาวพุธเนี่ยเป็นอริเช่นกัน เมื่อเป็นอริมาลงอยู่ในภพวินาศก็แสดงว่าขอให้ชาวมังกรนั้นทำใจร่มๆ ทำใจเร็ว เย็นๆ เวลาที่มีใครมาทำอะไรกับคุณไม่จำเป็นจะต้องไปตอบโต้ เพราะว่าอรินั้นจะล้มหายตายจากไปเองนะคะ ใครที่เป็นศัตรูกับคุณ คุณไม่ต้องไปจัดการอะไรเขา เขาจะ เหมือนกับเวรกรรมตามทัน เพราะว่าทุกการกระทำบนโลกใบนี้มีผลตอบแทน เหวี่ยงกลับมาให้คนทำเสมอ ทำดีมันดีไง มันไม่ต้องทำดีจะได้ดี ทำดีดี ทำแย่แย่ ทำเลวเลว ดาวพุธเนี่ยเขายังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเหมือนที่แอดมินบอกนะคะ มันก็จะมีเรื่องของความวุ่นวาย การขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างาน รวมถึงในระยะนี้ คุณบางคนนะคะ ก็อาจจะมีการเหมือนแบบ อยากที่จะร่ำเรียนวิชาโหราศาสตร์ อยากที่จะสนใจการดูดวงไปนั่งดูคลิปการทำนายดวงแบบหลายคลิปมากใน1วัน คือชอบดู มันเป็นช่วงระยะเวลา หรือว่าชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าชอบไปวัด ในทำนองนี้ค่ะ เพราะว่าพระพุธเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ พอวันที่ 25 เนี่ย ดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ แล้วไปกุมร่วมกับดาวพระราหู ในระยะนี้เจ้าชะตาจะมีเหมือนกับสัมผัสที่ 6 หรือมีความนึกคิดแปลกๆ หรือว่ามีเซนส์นั่นเองค่ะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เงินทองแบบไม่ขาวไม่ดำ เงินใต้โต๊ะเป็นแบบเทาๆ เป็นเงินทองที่รับมาแล้วคุณบอกใครไม่ได้ต้องอุบเงียบเอาไว้นั่นแหละ การกุมร่วมกับพระราหูก็อาจจะทำให้คุณได้เจอเพื่อนเก่า ได้พบเจอเรื่องเดิมๆ หรือคนที่คุณไม่ได้เจอมานาน ได้คุยถึงเรื่องเก่าอันนี้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้พบช่องทางทำมาหากินที่มากกว่าหนึ่ง ที่มากขึ้นไปอีกกว่าตอนแรกที่คุณทำอยู่นะคะ คือคุณจะมีงานเสริมเพิ่มขึ้นมา น่าจะเป็นงานประเภทที่ใช้ตัวตนและใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านของคุณ หรือมีโอกาสในการทำงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับการติดต่อการต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับภาษาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษากฎหมายก็ได้นะ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนอะไรก็ได้ ทั้งนี้พวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบูรณะซ่อมแซม DIY Renovate เป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าทำเพจ Facebook หรือว่าขายของออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย รวมอยู่ในนี้ทั้งสิ้นว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในส่วนของเรื่องเงินทองนะคะ ในเรื่องการเงินเนี่ยมีดาวพฤหัสบดี สถิตอยู่ตรงนั้น ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ ประจำตำแหน่งตรงนั้นก็หมายถึงว่า พฤหัสบดีจะคุ้มครองและส่งผลดีให้คนที่ทำมาค้าขายออนไลน์ ให้คนที่ทำมาหากินเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ ให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ กฎหมายหมอพยาบาลอยู่ต่างประเทศ รวมถึงอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวในนี้ เพียงแต่ที่กล่าวเนี่ยค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเขาเป็นวินาศด้วย วินาศก็คือไกล ทำมาหากินแบบทางไกลนั่นเองนะคะ ทีนี้วินาศมันก็แปลว่าไม่อยากทำขี้เกียจทำก็ได้ แอดมินก็เลยทำนายอย่างนี้ว่าด้วยตัวของคุณเองเนี่ย จังหวะเนี้ยนะคะ ดาวพฤหัสนั่งทับเรือนการเงินละ ชาวมังกรมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนที่ได้รับเงินดีขึ้น หรือมีรายได้เข้ามาหลายทาง แต่ชาวมังกรนั้นมักจะมีอารมณ์ที่ต่อต้าน อารมณ์ที่แบบช่วงเวลาระยะเวลานี้ฉันอยากทำ แต่ช่วงนี้ฉันไม่อยากทำ ช่วงนี้ฉันไม่อยากลุกไปกระตือรือร้นอะไร คุณจะต้องเอาชนะใจ ตั้งเข็มทิศให้ดี วางแผน วางวินัย แล้วก็ทำ คุณจึงจะมีเงินเก็บหอมรอมริบขึ้นมา เพราะมังกรส่วนใหญ่นั้นคุณเหมือนคนที่แบบเก็บเงินได้ แต่พอกระปุกคุณแตกคุณจะใช้ยาวๆไปเลยนะคะ อย่าใช้เพียงแค่อยากทำหรือไม่อยากทำงานเพื่อหาเงินมา ให้ ใช้ความรู้ทักษะและวินัยของคุณสร้างงานสร้างอาชีพให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะว่าดาวมันเปิด อิทธิพลของดาวมันส่งให้ พฤหัสมันคุ้มครองจากราศีของคุณอยู่ ในวันที่ 26 ธันวาคม ดาวพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยกเข้าสู่ราศีมังกร เรือนตัวคุณเองนั่นแหละ กลุ่มร่วมกัน 3 ดวง แอดมินถึงบอกว่าในเดือนนี้ความวุ่นวายมันจะมา ในปลายเดือนมันจะมีเรื่องหลายๆเรื่องเป็นทั้ง 3 สถานการณ์ เป็นทั้งเรื่องราวของความวุ่นวายในจิตใจของคุณ เป็นทั้ง เรื่องราวเกี่ยวกับอารมณ์ของคุณ เป็นทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับการงานและโชคลาภของคุณด้วยนะคะ เป็นทั้งเรื่องผู้ใหญ่ของคุณด้วยมันเข้ามา คือถ้ามันมีดาวอยู่ที่ไหนเยอะแสดงว่าวุ่นวาย เห็นไหมคะว่าในเดือนนี้ดาวจะเรือนตนุรักษ์ก็คือเรือนตัวตนของชาวมังกรและเรือนลาภะเรือนประสบความสำเร็จเนี่ย มีดาวเข้ามาวุ่นวายเยอะแยะ ดังนั้นมันจะต้องมีเรื่องมากมายในการที่จะก้าวเข้าไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จ แต่ประสบความสำเร็จไหมแอดมินมองว่าแน่นอน ถ้าเรื่องประสบความสำเร็จไม่ชัด มันอาจจะมีเรื่องโชคลาภที่คุณไม่ได้ตั้งตัวแล้วมันได้มา เป็นโชคลาภที่ค่อนข้างดี อาจจะไม่ใช่เงิน อาจจะเป็นอย่างอื่นที่คุณอยากได้ อาจจะเป็นตำแหน่งงานที่คุณอยากได้ อะไรในทำนองนี้ค่ะ แล้วการที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่เรือนตัวตนของคุณเนี่ย มันไปเป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์ก็จะสร้างสมดุลอารมณ์ให้คุณในช่วงของปลายเดือน สมดุลในทางความคิดและการแก้ไขปัญหาของคุณดีขึ้น เบาในเรื่องของความขี้โมโห เย็นลงเบาสบายไปไหนก็มีเสน่ห์ คนชอบพอคิดการวางแผนไกล เรียกว่าคิดอะไรก็ไม่ขาดทุน ไม่ขาดแคลนในเรื่องของเงินทอง ที่สำคัญคุณจะหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเองมากในระยะนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนรักคู่ครองเนี่ย คนมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสทำผิดที่จะไปรักซ้อนซ่อนเงื่อนกับคนอื่น หรือบางคู่ก็ไม่มีเวลาใส่ใจอีกคนหนึ่งสนใจแต่เรื่องของการทำมาหากิน ทำมาหาเงิน ทำมาหาใช้หนี้ บางคนอาจจะมีโอกาสถูกทรยศหักหลัง เพราะอีกฝ่ายดันมีรักซ้อนซ่อนรัก คือมันมีจังหวะแล้วมันมีโอกาสได้เพราะอะไร เพราะว่าดาว พระเกศเนี่ยไปกุมร่วมกับพระราหูด้วยไง แอดมินก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้มากอะไร เพราะมันมีพระฤหัสคุ้มครองดวงชะตาอยู่ นะคะ ก็ มันมีผลกระทบในเรื่องของอารมณ์มากกว่า ปากมากกว่าที่จะไปทำให้ คู่ครองคนรักของคุณนั้นรู้สึกไม่สบายใจหรือว่า ทำให้บ้านของคุณน่ะเดือดร้อนแล้วก็ไม่มีความสงบสุข ก็ต้องระมัดระวังจิตใจระมัดระวังอารมณ์ แต่แอดมินก็คิดว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ย คุณค่อนข้างจิตใจเย็นลงเบาสบาย แต่ก่อนหน้านี้ไงคะ ก่อนหน้าวันที่ 26 นะค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน สุขภาพก็ต้องระมัดระวังระบบขับถ่ายลำไส้และการนอนน้อยด้วยนะคะ เพราะมันเป็นบ่อกเกิดของโรคยังไงก็ตาม แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งที่หวังและตั้งใจ ฟังคลิปนี้แล้วช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปพยากรณ์ดาวต่อไปอีกนานๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ